หนึ่งหมื่น diamond ท่านผู้ชมครับก็รับไปเลยท่านผู้ชมครับ นี่แน่หนึ่งหมื่นเป็นไง ก็มีหนึ่งหมื่นหกสิบห้าเพชรแล้วท่านผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
สวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้ท่านผู้ชม วันนี้น้ำชมผมก็จะมาสอนนะครับ รับหนึ่งหมื่นเพชรฟรีท่านผู้ชมโอ้ หนึ่งหมื่น diamond ท่านผู้ชมครับ ก็รับไปเลยท่านผู้ชมครับ นี่แน่หนึ่งหมื่นเป็นไง ก็มีหนึ่งหมื่นหกสิบห้าเพชรแล้วท่านผู้ชมครับ ถามว่าเอ้ยพี่ครับได้ยังไงครับทำยังไงถึงได้ครับ วันนี้ผมจะมาบอกกันแล้วท่านผู้ชมครับนี่เห็นเปล่าในตรงข้างมาเนี่ย กดเข้าไปตรงหน้าประกาศดูท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหาไม่เจอนี่ กดเข้ามาที่ประกาศท่านผู้ชม นี่แล้วกดมานี่ท่านผู้ชมครับ รายละเอียดการเปิดรับสมัคร creator ตอนนี้ การสมัครเป็น creator รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมเปิดรับและประจำเดือนนี้ท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าการเป็น creator จะได้รับการสนับสนุนจาก Free Fire ท่านผู้ชมครับก็คือจะมีการสนับสนุนเป็นเพชรแล้วก็เป็นไอเทมบางอย่าง แต่เรื่องล็อกรหัสแบบว่าให้สุ่มน้อยๆไม่มีนะครับท่านผู้ชม ขอยืนยันตรงนี้เลย คือสำหรับคนที่ได้ก็คือเขาให้มาเลย ไม่มีแบบว่าเอ้ยสุ่มน้อยแล้วได้อย่างเงี้ยไม่อะเจ็บหนักตลอดท่านผู้ชม ก็คือเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วท่านผู้ชมครับเข้าหน้ากรอกใบสมัครปุ๊บก็อ่านรายละเอียดเรียบร้อยท่านผู้ชมครับแต่ถ้าใครขี้เกียจอ่านรายละเอียดท่านผู้ชมสิทธิพิเศษของ creator นี่ไงมาได้เพชรได้แบนเนอร์ได้เสื้อได้สิทธิพิเศษ วี ไอ พี ท่านผู้ชมครับแล้วก็ วิธีจะเข้าโครงการนี้ได้คือต้องมาตอบคำถามนี้ก่อน คุณได้อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ creator แล้วหรือยังท่านผู้ชมครับก็คือ ติ๊กแปลว่ายอมรับนะท่านผู้ชมว่าอ่านแล้ว หากส่งไปสมัครโดยไม่มีเจตนาเอ่ออันนี้กลุ่ม creator กำลังเมาท์มอยท่านผู้ชม ไม่ข้อเท็จจริงนะท่านผู้ชมครับจะถูกแบน ไอ ดี ก็คือใครที่จะสมัคร creator นะต้องมีคุณสมบัติพร้อมท่านผู้ชม อย่ากดสมัครเล่นๆไม่งั้น ไอ ดี โดนแบนนะครับ ก็ถ้าใครอยากสมัครคือมีเงื่อนไขครบเช่นว่า มีทำช่อง YouTube หรือว่าทำเพจนะท่านผู้ชมมีผู้ติดตาม ห้าพัน คนขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้ว ถ้าใครอยากสมัครท่านผู้ชมครับก็นั่นแหละทำสองอย่างนี้ท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็มาตอบคำถามตามผมเลยก็คือนี่ โครงการ Create Free Fire Creator คืออะไร ก็คือโครงการพัฒนานักสร้างคอนเทนต์ของเกม Free Fire ท่านผู้ชมครับ ก็คือเดี๋ยวดูก่อนตืดตืดอันนี้ตอบข้อที่หนึ่งท่านผู้ชมครับโครงการนักสร้างคอนเทนต์ของ Free Fire ข้อใดไม่ใช่สิทธิพิเศษของ Free Fire Creator ท่านผู้ชมครับก็คือของที่ระลึกเฉพาะสมาชิกรางวัลรายเดือนรางวัลรายสัปดาห์ ตอบตรงข้อสี่ท่านผู้ชมผิดทุกข้อ ทำอย่างไรถึงจะได้รับรางวัลรายสัปดาห์ live stream เกมตามจำนวนที่ทีมงานกำหนดทำภารกิจตามที่ทีมงานกำหนด เล่นเกม Free Fire ตามที่จำนวนชั่วโมงที่ทีมงานกำหนด เล่นกิจกรรมในเกม Free Fire ตามที่ทีมงานกำหนด รางวัลประจำสัปดาห์ อันนี้ ทำภารกิจตามที่ทีมงานกำหนดนะท่านผู้ชมครับ ก็คือทำภารกิจที่ทีมงานกำหนดถึงจะได้นะทำอย่างไรถึงจะได้รางวัลรายเดือนท่านผู้ชมครับ ก็ มียอดผู้ชมวิวตามเกณฑ์ที่ทีมงานกำหนดคุณผู้ชมครับนี่ อันนี้ก็คือตอบข้อสามเนี่ยนะข้อสามข้อสามผู้ชม แล้วก็ ผู้สมัครต้องมียอด follow เท่าไหร่คุณผู้ชมก็คือ ห้าพัน คนขึ้นไปนะคุณผู้ชมครับก็คือใครสมัคร creator ได้ ต้องมี YouTube หรือไม่ก็ Facebook ที่มีผู้ติดตาม ห้าพัน คนขึ้นไป ถึงจะสมัครได้คุณผู้ชมครับ หลังจากตรงนั้นมาเขาก็ถามว่าช่องทางในการส่งผลงานของคุณคืออะไรก็คือถ้าเกิดใครทำช่อง ใครทำช่องก็ติ๊กไปที่ว่าช่อง YouTube ใครทำเพจ Facebook ก็ติ๊กไปที่เพจ Facebook คุณผู้ชม อ๋อประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมขอไม่ติ๊กนะคุณผู้ชมเพราะอันนี้ผมจะไม่ส่งไปสมัคร ชื่อช่องทางในการส่งผลงานนี้ก็คือใส่เป็นชื่อช่องเรา จะช่องหรือเพจก็แล้วแต่ต้องใส่คุณผู้ชมครับโอเคนะ ส่วนนี้ลิงก์ก็ถึงช่องก็คือลิงก์ของช่องเราหรือลิงก์ของเพจเราคุณผู้ชมครับจำนวนผู้ติดตามปัจจุบันคุณผู้ชม ไอ ดี เฟซส่วนตัวนี่ก็คือ ไม่ใช่ ไอ ดี จริงๆนะคุณผู้ชมก็คือชื่อเฟซเราแหละคุณผู้ชมครับ ชื่อเฟซที่เราจะใช้เข้าโครงการเฟซเราชื่อเฟซอะไรคุณผู้ชมครับ ก็คือต้องใส่ชื่อเฟซตัวเองด้วย ส่วนนี้ก็คือลิงก์ของเฟซส่วนตัวก็คือลิงก์ในการเข้าถึงเฟซส่วนตัวของเราคุณผู้ชมครับ ก็คือประมาณว่าเขากดลิงก์แล้วไปเจอหน้าเฟซเราอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ ส่วนอันนี้อีเมลใส่เป็น Gmail ก็ได้คุณผู้ชมครับ คือเป็น Gmail ของ Google Play ก็ได้ เอาตามที่เราสะดวก ชื่อนามสกุลไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องใส่คำนำหน้า อันนี้ชื่อจริงนามสกุลจริง ชื่อเล่น เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ ยู ไอ ดี ในเกมของเราคุณผู้ชมครับก็คือ ยู ไอ ดี ก็คือรหัส รหัสไหนคุณผู้ชมครับ รหัสไหนที่เราจะต้องการผูก creator รหัสไหนที่จะเอาไว้รับเพชรคุณผู้ชม ต้องเอา ยู ไอ ดี ของรหัสนั้นมาใส่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ ห้ามเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดใส่เล่นๆรหัสโดนแบนนะจ๊ะ ชื่อภายในเกมก็คือต้องใส่ถูก ถ้าเกิดมีอักษรพิเศษ ให้พิมพ์เฉพาะที่พิมพ์ได้คุณผู้ชม อักษรพิเศษไม่ต้องใส่ก็ได้ เหตุผลที่อยากเป็น creator คุณผู้ชมครับก็ตอบไปครับร้อยแปดประการคุณผู้ชมอยากจะเป็นแบบว่า เอออยากเป็นนักสร้างคอนเทนต์อยากเป็น เอออยากร่วมงานกับ Free Fire อยากจะ ทำคอนเทนต์หรืออยากได้เพชรก็ตอบไปตรงๆคุณผู้ชมหลังจากนั้นตอบไปว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดส่งไปเลยคุณผู้ชมครับ แค่นี้จบ โอเคนะคุณผู้ชม แล้วก็รอ จี เอ็ม ติดต่อกลับ ถ้าทางทีมงาน Garena Free Fire ติดต่อกลับมา ว่าเออรายละเอียดช่องเราผ่านนะ มีเกณฑ์ได้รับของรางวัลเนี่ยเขาคุณผู้ชมครับก็จะได้รับเข้าเลือกเป็น Free Fire Creator คุณผู้ชม แล้วก็จะได้อยู่กลุ่ม Free Fire Creator แล้วก็ได้รู้หลายๆอย่างคุณผู้ชมครับรายละเอียดงานว่าเราต้องทำอะไร หลักๆ ก็จะเป็นการรีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่คุณผู้ชม เช่นว่ามีกิจกรรมอะไรมาเงี้ยพี่ก็ต้องไปรีวิวอย่างกิจกรรมพวกเนี้ยก็คือไปเล่นกิจกรรมแล้วก็รีวิวกิจกรรมคุณผู้ชมหน้าที่หลักๆก็คือรีวิวกิจกรรม ส่วนที่ถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วทำไมบางคนเขาได้ชุดมาก่อนนะครับบางคนก็ได้ชุดก่อนกิจกรรมจะมา อันนั้นเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ creator บางคนที่ มียอดดูเยอะๆ เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ทุกคนก็คือ บางคน เอาตรงๆพี่ก็ไม่เคยได้หรอก <laughs> ก็นะ ก็ตามนั้นผู้ชมแต่หลักๆแค่ได้เพชรพี่ก็ดีใจแล้ว แล้วก็จะมีภารกิจพิเศษหลายๆอย่างมาให้ทำผู้ชมถ้าท่านผู้ชมกล้าทำก็จะได้เพชรท่านผู้ชมครับเป็นการตอบแทนจากสิ่งที่ทำก็คือหลักๆก็ได้มีแชร์มีโพสต์มีทำคลิปนู่นนี่นั่น มีแค่อย่างเดียวที่พี่ไม่เคยทำเลยก็คือ ทำคลิปเต้นนะท่านผู้ชมแบบ เออสำหรับใครที่เล่น TikTok อยู่ก็น่าจะเห็นอยู่ใน TikTok ของ Garena Free Fire นะที่ว่าเขาให้เต้นท่าเพลง Free Fire อ่ะแล้วก็มีลุ้นรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรอ่ะคือพอดีว่า พี่ไม่กล้าพอพี่ก็เลยไม่ทำนะครับคุณผู้ชม ก็ราวๆนี้ถามว่าได้จริงไหมโดนแบนไหมก็ แต่โดนแบนได้ไงคุณผู้ชม จี เอ็ม ส่งให้คุณผู้ชมก็ได้จริงๆคุณผู้ชมเห็นป่ะหนึ่งหมื่นเพชรคุณผู้ชมครับก็เนี่ยได้อย่างนี้เลยคุณผู้ชมเห็นว่าก็ได้มาเนี่ยเป็นรางวัลของพี่นะคุณผู้ชมก็เป็นรางวัลของการเป็น creator นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเอาเพชรตรงนี้คุณผู้ชมไปสุ่มนู่นสุ่มนี่ได้เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากได้อะไรก็เนี่ยมาเอาไปสุ่มได้แล้วแต่นี้พี่ไม่อยากได้เลย หลักๆไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจคุณผู้ชม ตั๋วก็เต็มไปหมดแล้วผมรอเนี่ยรอนี่ไปหกวัน อันนี้สามสิบชั่วโมงพรุ่งนี้ อ่ะไอ้เดี๋ยวขอตัดออกคุณผู้ชม กดผิดไปกดกลุ่มเฉยกลุ่ม creator คุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่กลุ่มแบบฟรีไฟหรอกแต่ว่าคือเป็นกลุ่มที่ตั้งเองโดย creator คุณผู้ชม ซึ่งสมาชิกในกลุ่มก็จะเป็น creator ทั่วไปคุณผู้ชมครับหลายๆคนก็จะมีแบ่งแต่ว่าไม่รวม creator ทุกคนไว้ในกลุ่มนะก็จะมีแค่เอ่อคนที่ว่าเออก่อตั้งกลุ่มแล้วก็บางคนผู้ชม หลายคนก็อาจจะเป็นคนที่เอ่อ พวกกระจอกอะไรเนี่ยเล็มมันบ่นอะไรของมันนั่งหนาเนี่ย <laughs> ก็จะมีหลายคนที่ทุกคนอาจจะรู้จักบ้างคุณผู้ชมครับแต่ว่าคือคนดังๆที่มีสังกัดอ่ะอาจจะไม่อยู่ในนี้คุณผู้ชมก็จะมีแบบ ที่ดังจริงๆเลยก็จะมีแบบท็อป ที เอช ช่องล้าน sub แล้วก็มีพี่ อีโวที่ว่าใช้นิ้วชี้ด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็มีพี่อั๋น Channel หลายคนก็คงจะรู้จักนะพี่อั๋น Channel แล้วก็มีพวกป่าก๊อตป่าพับป่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเอ่อนันลันวงการอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ว่า creator ไม่ใช่ทุกคนเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันหรือว่าอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มที่ว่าถูกตั้งขึ้นมาโดย creator ท่านหนึ่งนะผู้ชมครับก็คือตั้งเพื่อรวม creator หลายๆคนเข้ามาเพื่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนเวลามีภารกิจอะไรที่ยากๆที่ไม่เข้าใจหรือว่าช่วยกันถามช่วยกันคุยช่วยกันอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแบบแนะนำกันอะไรอย่างงี้ในการเป็น creator นะผู้ชมก็ ดีครับสนุกดีเป็นอะไรที่สนุกดีแล้วก็ ถ้าใครที่แบบว่าทำช่องก็อยากให้แนะนำให้เข้ามาคุณผู้ชมแต่ใครที่ยังไม่ทำช่องที่ทำ TikTok หลายคนทำ TikTok จนโด่งดังพี่แนะนำนะใครที่ทำ TikTok จนโด่งดังแล้ว ทำช่องเถอะจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเรามีฐานคนดูใน TikTok แล้วอะแค่น้องพูดแค่คำสองคำอะต่อคลิปอะ คนดูที่อยู่ใน TikTok ที่เป็น เอฟ ซี น้องอะเขาก็พร้อมที่จะมากดติดตามให้ในช่อง YouTube แล้วเข้าใจปะ คือถ้าน้องดังใน TikTok หรือน้องดังในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ใน Nimo ในอะไรอะแค่น้องเอ่ยปากว่าเอ้ยติดตามให้พี่หน่อยได้ไหมในใน YouTube ในเพจในอะไรเงี้ยแค่นั้นเขาก็ไม่ติดตามแล้วครับเพราะถ้าเกิดเขาเป็น เอฟ ซี เราจริงๆแค่กดติดตามน่ะเขาทำให้เราได้อยู่แล้วเหมือนอย่างพี่อะคือพี่ไม่ดังใน TikTok นะเว้ยจริงๆพี่ดังใน YouTube แต่ว่าพอพี่ไปทำ TikTok ได้ประมาณอาทิตย์นึงอะ ตอนนี้พี่อาทิตย์น่าจะอาทิตย์กว่าๆไม่ทำ TikTok ได้แป๊บเดียว แปดพัน แล้วยอด sub หลักๆก็คือมาจาก เอฟ ซี ในช่องที่พี่บอกว่าให้พี่ตามด้วยแล้วก็หลักๆก็มาจากคนที่ใน TikTok ที่ชอบในผลงานที่พี่ทำด้วยเพราะว่ามันเหมือนเปิดโลกอีกโลกนึงใน TikTok คือเหมือนกับว่าตอนนี้ Free Fire อ่ะกำลังมีแพลตฟอร์มที่กำลังเข้ากับ TikTok อยู่ถามว่าพี่ครับอนาคต อนาคต Free Fire สามารถลงคลิปใน TikTok เพื่อส่งงานได้ไหม พี่มองว่าอนาคตมีสิทธิ์ครับตอนนี้ Garena Free Fire หรือว่า Garena Creator กำลังมองแพลตฟอร์ม TikTok อยู่ใครที่ทำ TikTok แล้วมีแบบว่าคือมียอด sub เยอะๆทำยอด sub ไปเยอะเลย ไม่แน่อนาคตน้องอาจจะเป็น creator จาก TikTok ได้โดยที่ไม่ต้องทำแบบไม่ต้องทำใน YouTube ทำใน TikTok เดียวก็สามารถที่จะรับการสนับสนุนของ Garena Free Fire ได้จริงๆก็สู้ๆนะครับก็ตามนี้พี่ก็มาบอกแค่นี้ถามว่าทำไมพี่พูดเร็วจังเพราะเดี๋ยวพี่ต้องเอาไปลง TikTok ด้วยพี่ก็เลยว่าเอ้ยพูดเร็วนิดนึงอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย